สร้างเงิน1ล้านแรกง่ายๆ เพียงแค่คุณต้องรู้จัก 5 สิ่งนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aomMONEY Class คลาสเรียนที่จะสอนทุกเรื่องการเงินในชีวิตประจำวันของคุณ และวันนี้อยู่กับผมดีมทุชิตพิธีกร aomMONEY ครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างเงิน 1 ล้านแรกสำหรับคนทั่วไป มนุษย์ออฟฟิศพนักงานเงินเดือนแบบเราๆเนี่ยแหละครับ โดยเทคนิคนั้นไม่ยากเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า 1. ต้องวางแผนเป้าหมายให้ชัดเจน ในการทำงานเราต้องมีเป้าหมายถึงจะประสบความสำเร็จ การเก็บเงินก็เช่นเดียวกันครับ เราต้องมีเป้าหมายว่าเราจะเก็บจำนวนเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่ และใช้เพื่ออะไร ยกตัวอย่างเช่น เราจะมีเงินเก็บไว้ 1 ล้านบาทในอีก 10 ปีข้างหน้า หรือเราจะมีเงินไว้ดาวน์รถในอีก 3 ปีข้างหน้าจำนวน 200,000 บาท แม้กระทั่งเป้าหมายเล็กๆ อย่างการเปลี่ยนโทรศัพท์ เช่น อีก 2 ปีถ้าเรามีแผนเปลี่ยนโทรศัพท์เป็น iPhone เราต้องเตรียมเงินไว้อย่างน้อย 38,000 บาทนั่นเองครับ เมื่อเพื่อนๆวางแผนเป้าหมายได้ชัดเจนแล้วลำดับต่อมานะครับก็คือ ไปซื้อหวยล้อเล่นนะครับ ลำดับต่อมาคือการวางแผนการเงินนั่นเองครับ ในการวางแผนการเงินเนี่ยจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้นั่นเองครับ สมมุตินะครับถ้าเกิดเราอยากเก็บเงิน 1 ล้านให้ได้ภายในระยะเวลา 5 ปีแล้วเราก็ต้องมาวางแผนแล้วล่ะครับว่าเราจะเก็บเงิน 1 ล้านนี้ยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกเรามาคำนวณกันดีกว่าครับ เงิน 1 ล้านนะครับในระยะเวลา 5 ปี เท่ากับว่าต่อปีเนี่ยเราต้องเก็บเงินอย่างน้อย 200,000 บาทครับผม หรือถ้าเกิดหารเป็นรายเดือนเนี่ยก็อยู่ที่เดือนละประมาณ 16,667 บาทนั่นเองครับ ถ้าคำนวณตัวเลขออกมาแล้วครับ เราก็มาดูว่าตัวเลขที่เราคำนวณออกมาเนี่ยมันมากหรือมันน้อยแค่ไหน เงินที่เรามีอยู่เนี่ยในปัจจุบันเงินเดือนพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอครับเราก็ต้องมองหา option เพิ่มเติมแล้วว่าเราจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานนะครับ หรือจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ หรือว่าจะหารายได้เพิ่ม เช่นมีอาชีพที่ 2 รับงานฟรีแลนซ์อะไรก็ตามนะครับ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายของเรานั่นเองครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็อาจจะยืดระยะเวลาออกไปนะครับผมหลังจากที่เราตั้งเป้าหมายแล้วคำนวณการเงินแบบคร่าวๆแล้วนะครับ ในการวางแผนก็มาถึงขั้นตอนที่ 3 ครับ นั่นก็คือเราต้องรู้จักการลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเรานั่นเองครับผมในปัจจุบันครับเราก็จะพบว่ามีสินค้าการเงินหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับเริ่มจากสินค้าที่เรารู้จักกันดีก่อนละกัน เช่น บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัญชีเงินฝากประจำสลากออมสิน สลากกินแบ่ง พันธบัตรรัฐบาล ประกันสะสมทรัพย์ ประกันแบบบำนาญ ตราสารหนี้นะครับ ตราสารทุนหรือหุ้นนะครับ ยังมีอนุพันธ์ มีทองคำใช่ไหมมีน้ำมันนะครับ มีสินทรัพย์ทางเลือกอีกหลากหลายประเภทเลยนะฮะ ที่พูดมานี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยนะครับก็จะมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็การคาดหวังผลตอบแทนเนี่ยที่ไม่เท่ากันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องไปประเมินความเสี่ยงก่อนครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยได้แค่ไหนนะครับดีมแนะนำนะครับให้เข้าไปประเมินความเสี่ยงในเว็บไซต์ของ SET นะครับเซ็ตตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเรานั่นเองถ้าประเมินออกมาแล้วนะครับแล้วเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงหรือว่าอายุเยอะใกล้เกษียณแล้วเนี่ยแน่นอนครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะสมก็คือประเภทเสี่ยงต่ำนั่นเองครับในที่นี้นะครับหลายคนอาจจะคงคุ้นชินนะครับกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปนะครับก็จะให้ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างน้อยมากในปัจจุบันนะครับก็คือประมาณ 0.25% นะครับเพราะฉะนั้นในการเก็บเงินเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาที่มันมากขึ้นนั่นเองครับผมสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้นะครับในการที่เราลงทุนประเภทเสี่ยงต่ำนะครับนั่นคือพอความเสี่ยงมันต่ำเนี่ยแน่นอนผลตอบแทนที่เราคาดหวังได้เนี่ยมันก็จะต่ำตามครับสำหรับใครนะครับที่ประเมินออกมาแล้วเนี่ยระดับความเสี่ยงอยู่ในระดับกลางนะครับกล้าเสี่ยงขึ้นมาหน่อยหรือว่าอายุงานเหลือเยอะประมาณหนึ่งเนี่ยให้เรามองสินทรัพย์ประเภทที่เสี่ยงกลางนะครับหรือเสี่ยงสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเช่นประเภทกองทุนนะครับกองทุนหุ้นนะครับซึ่งสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับก็จะทำให้เราคาดหวังผลตอบแทนได้มากขึ้นนั่นหมายความว่าในการเก็บเงินของเราเราอาจจะไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นหรือว่าอาจจะช้าลงขึ้นอยู่กับความผันผวนในการลงทุนของเรานั่นเองครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพอเราคาดหวังผลตอบแทนที่สูงแล้วเนี่ยโอกาสขาดทุนนะครับหรือความผันผวนมันก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับแล้วสินทรัพย์ประเภทหุ้นกองทุนทองคำน้ำมันผลตอบแทนโดยเฉลี่ยย้อนหลังเป็นยังไงบ้างเรามาดูสถิติไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับดิมได้เข้าไปดูข้อมูลสถิติจากเว็บไซต์เซ็ตตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันมานะครับผลตอบแทนย้อนหลัง 10 ปีนะฮะตั้งแต่ปี 2551 ถึงปี 2660 เนี่ยทองคำผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลังอยู่ที่ 4.5% ครับผมในขณะที่พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยผลตอบแทนจะอยู่ที่ 5.15% หุ้นไทยนะครับผลตอบแทนย้อนหลังเฉลี่ยอยู่ที่ 11.61% ครับผมย้ำอีกทีนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนๆฟังไปเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยเป็นรายปีนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างปีนั้นๆนะครับมันอาจจะมีความผันผวนมากจะไม่ใช่ตัวเลขนี้เป๊ะๆทุกปีนะครับบางปีอาจจะสูงกว่านั้นก็ได้บางปีอาจจะขาดทุนก็ได้นะครับตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะเมื่อเราประเมินความเสี่ยงและเลือกรูปแบบการลงทุนได้แล้วนะครับขั้นตอนที่ 4เราต้องจัดพอร์ตเพื่อกระจายความเสี่ยงนั่นเองเคยได้ยินไหมครับว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวถ้าเกิดเราทำตะกร้าใบนั้นตกเนี่ยโอกาสที่ไข่มันจะแตกหมดตะกร้ามันสูงมากครับแต่ถ้าเกิดวันนี้เราใส่ไข่ไว้ในตะกร้าหลายๆใบถ้ามันมีตะกร้าใดตะกร้าหนึ่งตกไปเนี่ยมันก็ยังเหลืออีกหลายตะกร้านะครับการลงทุนก็เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดเราลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียวกันมากๆนะครับเมื่อเราเกิดวิกฤตใดวิกฤตหนึ่งแล้วมันทำให้สินทรัพย์ประเภทนั้นเนี่ยขาดทุนนะครับหรือว่ามูลค่าลดลงมากๆเนี่ยจะทำให้เงินในกระเป๋าเรานะครับที่สะสมไว้ หายไปฮวบเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดวันนี้นะครับเรามีการกระจายความเสี่ยงนะครับลงทุนในสินทรัพย์หลายๆประเภทนะครับก็ช่วยลดโอกาสในการขาดทุนของเราได้มากขึ้นนั่นเองอ้างอิงจากสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วกันครับโควิด2ปีแล้วนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าโหมันตกลงมหาศาลนะครับตลาดหุ้นไทยก็ผันผวนมากถ้าเกิดเราลงสินทรัพย์ประเภทนี้อย่างเดียวนะครับจะเห็นได้เลยครับว่าโอกาสขาดทุนของเรานะครับมันสูงมากๆเลยฮะที่แย่ไปกว่านั้นครับถ้าเกิดใครนะครับเอาเงินตัวเองเนี่ยไปใส่ไว้ในสินทรัพย์ลงทุนอย่างเดียวไม่ได้ถือเงินสดหรือกระจายไปลงทุนประเภทอื่นเลยนะครับพอมันเกิดวิกฤตแบบนี้นะครับเงินเราเนี่ยที่มันมีมูลค่าสูงๆมันลดลงฮวบใช่ไหมครับเราก็ตัดใจขายออกมาไม่ได้นะฮะบางคนครับตกงานมีภาระนะครับมีครอบครัวต้องดูแลใช่ไหมครับถ้าเกิดเราต้องกัดฟันขายออกมาเนี่ยโอ้โหบางคนเงินหายไปเป็นแสนเลยนะครับบางคนหายไปเป็นล้านเลยนะตรงนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องระวังนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นครับอย่าเอาเงินนะครับทุ่มกับการลงทุนประเภทเดียวนะครับเราควรจัดพอร์ตกระจายความเสี่ยงไว้ในสินทรัพย์หลายๆประเภทนะครับให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้นั่นเองนี่จึงเป็นที่มาครับว่าเราควรรู้จักการจัดพอร์ตการลงทุนครับผมดังนั้นนะครับการลงทุนของเรานะครับเราควรจัดพอร์ตนะครับจัดสรรประเภทการลงทุนของเราให้เหมาะกับความเสี่ยงของเราด้วยนะครับสำหรับใครในที่นี้นะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มจัดพอร์ตยังไงวันนี้ดิมจะขอยกข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขึ้นมานะครับเพื่อคุยไปพร้อมกันเลยนะฮะสำหรับวัยที่เริ่มต้นทำงานนะครับเราเนี่ยเป็นวัยที่รับความเสี่ยงได้เยอะนะครับยังไม่ค่อยมีภาระอะไรเท่าไหร่นะครับอายุก็ยังน้อยนะครับอีกนานกว่าจะเกษียณใช่ไหมครับช่วงนี้เนี่ยก็จะอายุประมาณ 21-30 ปีนั่นเองนะครับเราสามารถรับความเสี่ยงได้สูงนะครับสัดส่วนที่เรารับหุ้นได้สูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 90% นะครับแล้วก็อยู่ที่ตราสารหนี้นะครับประมาณ 10% เพื่อลดความเสี่ยงลงนิดนึงนะครับในช่วงระยะเวลาที่มันมีการผันผวนต่างๆนั่นเองครับโดยขอแนะนำนะครับให้เลือกการลงทุนหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีเวลาโฟกัสกับหุ้นมากนะครับก็แนะนำให้ลงทุนแบบ DCA ครับผมก็คือค่อยๆทยอยลงทีละเดือนเท่าๆกันเท่าๆกันนะครับตรงนี้ก็จะช่วยลดความผันผวนระหว่างเดือนได้ครับผมต่อมานะครับสำหรับวัยสร้างครอบครัวนะครับใครที่อายุอยู่ช่วง 31-40 ปีนะครับแน่นอนครับว่าวัยนี้เนี่ยเราเริ่มมีครอบครัวใช่ไหมครับอาจจะต้องรับภาระบางอย่างมากขึ้นบางคนอาจจะมีบ้านอาจจะมีรถนะครับมีภาระที่ต้องดูแลมีคนข้างหลังที่ต้องเป็นห่วงนะครับเราอาจจะทุ่มเงินไปทั้งหมดกับการคาดหวังผลตอบแทนสูงๆเนี่ย ก็คงจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรปรับลดความคาดหวังผลตอบแทนของเราลงครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนั่นเองสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับก็คือหุ้นประมาณ 50% ตราสารหนี้ประมาณ 50% ครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการขาดทุนของเราลงนั่นเองครับผมและแน่นอนครับเมื่อเราปรับความเสี่ยงลดลงเนี่ยผลตอบแทนที่เราคาดหวังก็จะลดลงเช่นเดียวกันครับต่อมาครับวัยที่เริ่มมั่นคงแล้วนะครับก็คือช่วง 41 ถึง 50 ปีนะครับสำหรับวัยนี้เนี่ยจะเป็นวัยที่เราเริ่มลงหลักปักฐานแบบแข็งแกร่งแล้วครับเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของช่วงชีวิตการทำงานแล้วนะครับเป็นวัยที่เราก้าวหน้านะครับทั้งในการงานการเงินนะครับครอบครัวหลายๆอย่างเนี่ยเริ่มลงตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการลงทุนของเราก็ควรจะลดความเสี่ยงลงเช่นเดียวกันครับเพราะรากฐานเราเริ่มมั่นคงมากขึ้นแล้วเนาะไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรที่มันสูงมากแล้วในการที่เราจะลดสัดส่วนนะครับสัดส่วนที่จะเหมาะสมจริงๆของคนวัยนี้นะครับจะอยู่ที่หุ้นนะครับประมาณ 30% และก็จะอยู่ที่ตราสารหนี้เนี่ยประมาณ 70% ครับผมต่อมาครับสำหรับวัยเกษียณนะครับอายุ 55 นะครับหรือบางคนอาจจะ 60 ปีขึ้นไปนะครับตรงนี้ครับต้องบอกตรงๆครับว่าเราจะไม่สามารถรับความเสี่ยงสูงๆได้เหมือนวัยหนุ่มๆหรือวัยกลางคนแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถเสี่ยงอะไรได้มากแล้วฮะเวลาในการหาเงินของเราเนี่ยก็เรียกว่าใช้มาเต็มที่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับควรเน้นความปลอดภัยของเงินที่เราเก็บมาเป็นพิเศษครับอาจจะให้เงินโตได้บ้างครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเอาให้ชนะเงินเฟ้อไว้ก็พอเพราะฉะนั้นสัดส่วนในการลงทุนของเราครับหุ้นอาจจะอยู่ที่ประมาณแค่ 10% ครับตราสารหนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ 90% เพราะเราเน้นความปลอดภัยของเงินที่เราเก็บสะสมไว้ในช่วงเกษียณนั่นเองครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ดิมยกขึ้นมาอ้างอิงเนี่ยนำมาจากเว็บไซต์ของเซ็ตตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับผมเป็นตัวเลขสัดส่วนการลงทุนที่อ้างอิงมาเท่านั้นเนาะมันเป็นแค่ตุ๊กตานะครับโดยที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปเทสความเสี่ยงนะครับปรับพอร์ตได้ตามความเหมาะสมตามความเสี่ยงที่ตัวเองต้องการตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องการได้ครับและมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือขั้นตอนที่ 5 ลงมือทำครับผมขั้นตอนนี้นะครับมันอาจจะดูเป็นอะไรที่ง่ายนะครับแต่มันก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดก็ได้ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้นะครับเราตั้งเป้าหมายแล้ววางแผนแล้วนะครับคำนวณทุกอย่างมาอย่างดีเลยครับแต่ไม่ลงมือทำสักทีนะครับมีเหตุผลมีข้ออ้างนะครับไม่โฟกัสไม่ทำตามแผนสุดท้ายนะครับแผนที่เราวางไว้อย่างดีเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันก็จะสูญเปล่าถ้าวันนี้เราไม่ลงมือทำนั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับเมื่อดูจบแล้วนะครับก็เริ่มลงมือเขียนเป้าหมายตัวเองนะครับวางแผนแล้วก็ลงมือทำซะตอนนี้เลยนะครับอย่ารอนะก่อนจากกันนะครับดีมคิดว่าการที่เราตั้งเป้าหมายไว้1ล้านบาทเนี่ยโหมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับและอาจจะยากสำหรับใครหลายๆคนนะครับแต่วันนี้นะครับถ้าเกิดเราตั้งเป้าไว้แล้วแล้วเราลงมือทำเนี่ยอย่างน้อยนะครับเริ่มเก็บปีละแสนนะครับหรือปีละหลักหมื่นก่อนแล้วค่อยๆขยับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้นนะครับ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราจะอยู่จุดเดิม ไม่มีเส้นชัยเป็นของตัวเองสักทีนะครับ แล้วก็ไม่มีแบบแผนด้วยว่าเราจะไปให้ถึงเป้าหมายของเรายังไง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญคือการลงมือทำครับผม ดังนั้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่ามันเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เกินไป กลัวจะท้อนะครับดิมแนะนำครับว่าลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ระหว่างทางดูก็ได้ครับ มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจไปถึงเส้นชัยในระยะยาวของเราได้นั่นเองครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 ขั้นตอนที่คุณควรรู้นะครับ ถ้าเกิดเราจะตั้งเป้าหมายเก็บเงินล้านแรกให้ได้นั่นเองสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับ ถูกใจนะครับ ชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน aomMONEY ด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าเราจะมีเรื่องอะไรหยิบมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมติดตามกันให้ดีๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ